เด็กพี่ผู้สาวนั่นเดลามาทางน้องลาอย่ามัวซาคำเอิน
ขอบคุณเสียงปรบมือที่มีให้กับคู่แฝดอ้อแอ พี่น้องเหลียวขึ้นมาบนเวที อย่าคิดว่า ลูกนกเอี้ยงนะครับ อันนี้คือนักเรียนครับ ส่วนผมนี่เป็นครูครับผม เอ้า คุณแม่ไม่เคยเห็นครูเหรอ ทำไมถึงหัวแหงจัง เป็นครูสอนกศนครับผม นักเรียน
ครับ
ครับกศนย่อมาจากอะไรครับ
กศนย่อมาจากการเสียน้ำครับ
การเสีย เสียน้ำอะไร
เสียน้ำเหงื่อครับ
กศนไม่ใช่การเสียน้ำ
ย่อมาจากอะไรครับ
กศนแปลว่าการศึกษานอกโรงเรียน
เลยครับ
ครับ วันนี้ครูจะพาสอนนอกโรงเรียนมาสอนอยู่ที่โรงเรียนบ้านหนองบัวขาว
เหรอ
นะ
นักเรียน
ครับ
ทั้งหมดแถวตรง ทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
นักเรียนทำความเคารพคุณครู
สวัสดีครับคุณครู
นักเรียน
ครับ
ครูว่าไงไปอยู่ทางเดียวกันดีกว่า
ครับ
เป็นอะไรครับคุณครู
เป็นไรครับ
ครูชี้ข้างง่วง ไปเข้าแถวทางนู้นตามลำดับ
คุณครูครับ
ครับผม
ผมสงสัยคุณครูครับ
สงสัยว่า
ทำไมคุณครูใส่ชุดนักเรียนมาครับ
เออแมนอยู่อ่ะ ชุดกู้ไปใส่
ส่วนครูมันเปียก บางแรงครูซักมันตากไม่แห้ง
ไม่กระเต้นไหลไปใส่ชุดพระโลกมาโลด
ว่าจะใส่ชุดนั่นแหละไปยืมแกไม่อยู่แกไปตัดอันหญ้ามาให้งัว อ่ะพันลงไปนั่งก่อนนะเดี๋ยวครูจะไปยืมสูตรอยู่ ไม่ใช่ธรรมดานะผอนั่นน่ะ
โอ้ผู้อำนวยการ
เออ
นี่เริ่มว่าอะไรครับ
ผอ
ครับ
ผู้โอนวัว ไปนั่งก่อนนะครับท่านผอครับเดี๋ยวผมสอนนักเรียนผมก่อนนะครับ
ว่าที่สวปครับ
นะ นะ
สวปครับ
ว่าที่สารวัตรปราบปราม
ไม่ใช่ครับ
อะไรครับ
สับเปลือวัดป่าครับ
เรามีสองคนเหรอ
ครับ
อ๋อบ้านเรามีสองคนเนาะ นักเรียน
ครับ
ต่อไปครูจะขานรายชื่อนะ เด็กชายดอกแก้วมาไหม
ไม่หยัง
เอาเด็กชายดอกแก้ว
ไม่หนัง
หยังได้ไงหยังได้ไง ต้องมาครับสิ ว่าไหม เด็กชายดอกแก้ว
ต้องมาครับสิ
โอ้ย มันจะฟังความ ไปเอาพ่อผู้ใหญ่บ้านออกมาสินั่นน่ะควบไวๆอยู่นั่นน่ะเพิ่นจะประกาศอะไร นักเรียนที่สอนไม่เคยจำ เด็กชายดอกมอสมาไหม
มาครับ
เออเก่งมากไม่เลยไม่เคยขาดเรียนเลยนะเด็กชายดอกมอสเนี่ย
ครับ
เด็กชายดอกแก้วเอ้า เด็กเด็กชายดอกแก้ว
ครับ
ไปฮับหน่อยเด็กชายดอกมอสไปฮับหน่อย
มึงยังมาดอกมอสตะกูกันนักพ่อแห้งอยู่ประกอบมึง ตะกูกันยางเซ่อยู่ คุณครูครับ
ครับ
อ่านยอดผ้าป่าให้พ่อผู้ใหญ่บ้านหน่อยครับ
เดี๋ยวเอาเอารถเอารถเอารถถีบเข้ามาเดี๋ยวเดี๋ยวครูจับก่อน
เอาครูเป็นยังครับ
เออ ฮะ
ครูเป็นยังครับเป็นยังครับ
บาท
โอ้
โอ้บาทบาทไงโพดบาทอะไร โอ้ มันก็ส่งสั้นแต่ อันนี้คือยอดบ่
ครับ
ที่พี่น้องร่วมบริจาคมาเมื่อกี้เนี่ย
แม่นครับทำบุญผ้าป่าทั้งกันครับ
อ่า
คุณครูเป็นยังครับ
ผู้บ่เห็นหง
มันคือใส่แว่นตาอยู่ครับ
ไอ้แว่นตาอยู่แต่ว่าคู่สายตาเหี่ยว
เป็นจังไหนล่ะคุณครูบัด
อ่านจอมันบ่เกี่ยงแม่ดอกแก้ว
จังไหนครับ
แลน
เอาไปมุมพุ่น
ไปมุ่งมุ่ง
ไกลๆจักหน่อย เดี๋ยวผู้ที่คู่ที่อ่านประกาศผิดเพี้ยนพี่น้องแล้วสิตกใจ
เออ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 ไกลโพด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 
แก้ว โอ้ย
อีกกัน
โอ้ยมันไก่เหี่ยวโพด
เอาคุณครูว่าสายตาเงาไหมครับ
อุ้ยมันกับบ่ลืมปันนั่นดอกยับมาวางตู้ลำโพงนี่ใครมึง ก็โพดพ่อผู้ที่ไปสายตาเหี่ยวปานนั้นเนาะ
อีก
มาดวงตู้ลำโพงเพีย
นิดนึงนิดนึงอีกนิดนึง
มึงอย่าหยองว่ามันไปรักใคร
อีกนิดนึง
ยอดยอด
อย่างอย่างคุณครู
นั่นแข่งจังปังเลยบัด
อุ้ย
ยอดพระป่า ที่พี่น้องรวมกันบริจาคกับพี่น้องคณะกรรมการสาบานหนองบัวขาวในวันนี้
ได้แก่
เอาได้นุ่มบ่ได้ติ ผู้ใดประกาศก็มิแต่ได้แก่เว้ย
อะไรเจ๊คุณครูกันแล้วกันครับ
แต่พอใหญ่นี่ก็แก่พอแห้งเหล่าที่สึกนั่นก็ ได้
ไม่ใช่ว่า
แก่ ยอดทั้งหมดเป็นยอด หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ เก้าเก้าบน
วาย
ได้
ว่ามันบอกเลขมันไหม
โอ้จากแล้วว่าหันสิบแปดกับสิบเก้ามันดังมันบ่ออกนะครับมันเพิ่นไปเก่าๆเนาะยอดทั้งหมดนะครับหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเก้าสิบเก้าบาทสวดสวดแห่งบุญสาธุ
ตรวจเธอ
บัดนี้ขอเลี่ยนเซินคุณพ่อผู้ใหญ่ขึ้นสู่ยอดเสาครับ
ว้ายออกมาหนาไปที่เว้ย
ออกมารับเงินผ่าป้าที่พี่น้องน่ะดีแม่นบ่มีปัจจัยย่อมือยกเสียหัวก็ได้บุญคือกัน
ถ้าพูดถามคุณครูเนี่ย ถามถามคุณครูนะครับ
ถามมา
ถ้าตะกี้คุณครูท่านไม่เสาหลวงพ่อต้นมะพร้าวสิครับ
ท่านท่านท่านโอ้ย ผู้อ่างสั่ง
คุยเงาโบดเงาโบ
เอาเงาโพด
ครับ
ก็ให้มันเงาเงาไว้คือเสาโทรลวดเราย่ำมันได้เกิดหัวร้อนสิได้ฮัลโหลบันเจ้าของสองคนนั่นชาติตะกี้ท่านปิ่งไข่มดแดงตีครับ
คุณครูคือว่าสั่นครับ
โอ้ยกระสันคอรออยู่นะฮึ
เป็นมึงละบักฮาเนี่ยป้ากูเฮ็ด ตัวไปที่
ครูขาลายซื่อแล้วเด็กชายดอกแก้วก็มาดอกมอสก็มา เด็กหญิงนูแวมาไหม
คุณครูครับ
ครับ
เด็กหญิงนูเวไม่มาครับ
มันไปไหน
มันว่ามันไปตัดอ้อยกับแม่มัน
เอาทำไมมันไม่มาลาครู
มันฟ้าว
โอ้ย มันจะมาวันไหน
มันบอกว่าจะปลูกอ้อยกับแม่มันต่อครับ
ป้าดมันจะขาดโรงเรียนยาวเลย
ครับ
เอาสั่งแม่มัน นักเรียน
ครับครับผม
วันนี้ครูจะถามนะพยัญพยัญชนะไทยนี่มีเกียรติตัวใครตอบได้ยกมือขึ้น เก่งมากเด็กชายดอกมอส
ครับ
พยัญชนะไทยมีกี่ตัวครับ
สี่สิบสี่ตัวครับ
ถูกต้อง คะแนนเต็มสิบครูไม่ให้เลย
เอาคู่ครับก็ให้ประกอบนะครับก็ได้เต็มสิบครับ
ครูให้ลูกครูหมดแล้ว
เอาคุณครูครับลูกครูไม่ได้มาเรียนเลยครับ
เอาลูกคู่บ่ได้มาเลี้ยนกระสร้างคู่ให้ไปมือละสิบคะแนนมันเป็นหยัง
ถ้าเปรียบบักมอต้นนี่เนาะ
เอาลูกคู่แหม
มันไม่ได้มาเรียนเลยครับ
ว่ามากระสร้างคู่สิให้
โอ้
อย่าเถียง
ตั้งเอียงครับโอ้น้องบอล
ไม่ ลูกคู่แหม
แก้เถียงแก้เถียง
คู่ให้คืนสั้นเที่ยวเดียวเลยก็ได้ได้หละ
โอ้
นักเรียน
ครับ
เดี๋ยววันนี้ครูจะพาทดสอบวิชาเรียนที่ครูสอนมาว่านักเรียนจำได้หมดไหม จะได้เรียนชั้นหรือจะตกชั้นนะนักเรียนทั้งหมดแถวตั้ง นักเรียนทุกคนเตรียมสอบ พร้อมแล้วบอกครูนะเตรียมสมุดปากกาเลย วิชาไหน
ปักงอด
อะไร
ผู้บอกว่าเตรียมสอบก็ไปยังทุกปุ๋ยประคาเมือง
ถุงปุ๋ยวะ
ความ ความความบอกได้ท่านไม่ได้จะถุย
ผู้เตรียมพร้อมบักปอบนี่ปุ๋ยกับปุ๋ยยูเรียตั้งหากงาน
นัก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 เรียน
ครับ
ครับ
ใครบอกให้พวกเธอเอาสอบมา
แมว
เพชรหน่อยแต่เดี๋ยวผู้ครับ
ใครบอก
คุณครูครับ
เอา ครูบอกว่าไง
เตรียมสอบ นี่แต่บักมอต้นเตรียมถุงปุ๋ยผู้เดียวอยู่เนี่ย
ยังว่าสอบคุยกันทานไปเราคุณ
โอ้ยนักเรียน ที่ครูบอกให้นักเรียนเตรียมสอบไม่ใช่ให้นักเรียนไปเตรียมสอบถุงปุ๋ยมา
เป็นไงครับคุณครู
ครูหมายความว่า
ว่า
ให้นักเรียนทุกคนเตรียมตัวเข้าสอบ
บักมอด
อะไร
คู่จะพากูว่าเรียนเฟซปีใหม่บักฮามึง
เรียนใช้ปี
กูได้ที่หนึ่งแน่นอน กูมาจักแซมเขา
ไปสิสนะ
กูดีแล้วชนะเชื่อกูโลด
นักเรียน
ครับ
ใครบอกให้พวกเธอเข้าสอบ
แล้วกัดไก่แต่เดี๋ยวผู้ครับ
เอาไว้ ใครบอก
ผู้ครับ
ครูบอกว่าไง
เตรียมตัวเข้าสอบ
เตรียมตัวเข้าสอบ
ที่แต่ว่าถ้าเขาทุกปีผู้เดียวประกอบ
แต่ยังว่าสอบอยู่ไต่ล่างเราไต่ทางอยู่
โอ้ยนักเรียนเลย อยากอายผู้ปกครองเดี๋ยวจะว่าครูสอนไม่ดีเข้าใจหน่อยครูบอกให้เตรียมตัวเข้าสอบเนี่ยไม่ใช่ให้นักเรียนนี่เข้าไปอยู่ในกระสอบ
ไม่ใช่ครับคุณครู
ครูหมายความว่ามาเข้าสอบวิชาเรียนสอบหนังสือเรียน
สอบวิชาเลยครับค่ะวิชาคณิตครับคุณครู
วิชาเลขวิชาคณิตวิชาเดียวกัน มันเขียนคนละชื่อเฉยๆเอาสอบไปเก็บ เอ๊เดี๋ยวก็ให้ ไม่ให้เลื่อนชั้นเลยเรียนซ้ำชั้นดีไหมเธอเนี่ย สอนไม่รู้จักกรรมซ้ำชั้น เด็กชายดอกแก้ว
ครับ
ครูบอกว่าเอาสอบไปเก็บเธอยกสอบขึ้นทำไม
ผมกลัวสอบตกครับ
ผมก็ เดี๋ยวเธอจะตกสอบ อย่ามาเล่นกับครูเพี้ยนเล่นเหลือเพี้ยนเล่นเหลือเอาสอบไปเก็บ สอนไม่รู้จักจำ เดี๋ยวจะตกสอบเดี๋ยวเรียนซ้ำชั้นดีไหมเนี่ย อย่ามาจกของบู้ใส่ครูเอา
ผมหิวเข่าครับ ผมบอกบอลปัจจุบันนัด
เด็กชายดอกไม้
ครับ
เด็กชายดอกแก้วทางนี้
นึกเป็นหยังหมด
ครูบอกให้เอาสอบไปเก็บเธอทำอะไร
คุมสอบครับ
ครู คุมสอบหน้าที่ครู
เห็นว่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้เธอเอาสอบมาคุมเจ้าของ
อะไร
สั่งมาค่ายตายแล้วเนาะ กูหิวเขา
อืมมันไม่คันคายเลย
หิวเขามัด
เป็นยังบ่ดี
กูหิวเขา
หิวเฮ็ดยังไง
กูยังสั่นอยู่ดิ
เรียนหนังสือก่อน
ที่ตั้งกินยวงเว้น
กูสั่นกูหิวเขา
ต่อไปเป็นวิชาภาษาไทยให้นักเรียนทุกคนอ่านตามครู
ครับ
ตัวแรกนะครับอ่านให้ถูกเสียงออกเสียงให้ถูกต้องนะครับเราเป็นคนไทยเราต้องสะกดภาษาไทยชัดเจน
ครับ ครับ
กอเอ็ดเป็ด
ก็เอ็ด
กอเอ็ดเป็ด กอเอ็ดเป็ดแม่มึงตีโดน กอไก่สักตัว
ก่อนเลยนะ
กอไก่ในเรา
ไก่มันลาบไม่แซ่บเหมือนเป็ด เป็ดนี่ลาบแซ่บกว่าไก่
อีหยังเป็นอีหยังกับปาก
กูว่ารู้
เสียชื่อครูหมด บ้านเธอกอไก่ในเล้า
ไม่เราเพิ่งจ่อเขา
มันเสียงเป็ดลาบแซ่บกว่าไก่ ลาบเป็ดนี่อ่ำเสเลียดนี่สดโกกสดโกกกอเป็ดแน่นอนกว่ากอไก่แม่นคุณครูไหม
แม่นครับ
อ่านพร้อมกัน
กอเอกเป็ด
กอเอกเป็ด ตัวต่อไปนักเรียนนะครับ งอชี้เข็บ
งอขี้เข็บ งอขี้เข็บแม่มึงจะเลย งองูใจกล้า
ด่าแม่ครูสองเที่ยวแล้วนะ เด็กไซดอก เธอด่าแม่ครูสองเที่ยวนะ สองเที่ยวแล้วด่าแม่ครูอย่าด่าอีก เธอว่างอเลยนะ
งองูใจกล้า
งองูใจกล้า
งูไม่ใจกล้าเท่าชี้เข็บหรอก ชี้เข็บใจกล้ากว่างู
ตัวจัง
พอแล้ว
ตัวจังสั่นครับ
เอาหวังแรงครูไปปล่อยงัว มันเล่นออกมาจากกองฟืนมันมาหยุมตีนครูเนี่ยหยุมทางนี้แล้วงอหางมาทางนี้ตอดปุ๊บเชี่ยวกัดคบปุ๊บปวด
มึงเบิ่งอันนี้ฮอต
คือสิตาย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมหอยเนี่ยเห็นไหม
เกาเกา
เกาอีหลี
อือ สักกระเทียบบ่
ตีนครูไม่ได้ซักขอโทษ งอชี้เข็บใจกล้ากว่างองู แม่งคุณครูไหม
แม่นครับ
อ่านพร้อมกันครับงอ
งอจี้เข็บ
ชี้เข็บ
ใจกล้า
ของเก้านี่ละ
ตัวต่อไปนักเรียนฮอนกจิบ
งอนกจิบ
พ่อลูกจิบแม่มึงตีเลย งอลูกตาโต ตาตัว
ฮออะไรนะนักเรียน
งอลูกตาโต
นักเรียน
ครับยังครับ
นักเรียน
ผู้เป็นยังครับ
ครูยานตานกฮูก
คือว่าสั่งคุณครู
ตามันเหลียก ตามันยามคืนที่แดงจึงคืงเลยนะมันเป็นตะยาน เอาหอนกจิบนี่แหละมันเป็นตะฮักดีตาน้อยๆปากแหลมๆไหนลองทำปากนกจิบสิ เป็นตะฮักเอาหอนกจิบเนาะ
ครับ
แห่งของครูเนาะ
แมน
แม่นครับ
อ่านพร้อมกันครับหอ
งอนกจิบ
นกจิบ
ตาโต ตะโลนี่คือเก่า
ต้องมีคือเก่า
นักเรียนต่อไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษนะครับ
ครับหิวเขาหามึง
นักเรียน อ่านตามครูนะครับ
ครับ
B A K
B A K
K O K
K
K O K
อ่านว่า
ครูครับ มี เค เอฟ ซี ป่ะครับ
โอ้ย จะมาถามกินอะไรตอนนี้อันนี้ภาษาอังกฤษ
อันนี้ก็ถามหาแต่แนวสิแตก
กูหิวเข่าว่างั้น
ตั้งใจฟังเลยดี B A K K O K อ่านว่า บักกอก
บัก
ก็ ครูครับไปบ้างไหนครับ
บักกอก
ครับ
นักเรียนหันหน้าเข้าหากันยกมือขึ้นเหนือศีรษะทำแขนงอศอกและงอนิ้วมือแล้วสับ เข้าใจหรือยัง
เข้าใจแล้วครับ
อ่านว่า
มากอก
บัก
ตัวต่อไปนักเรียน H U M B
S U M B
S U M
A K M E
K
A K M B
A M E
อ่านว่า
อ่านว่า
ว่า
ห้ามบักมี
อ่านมาก
อ่านบ้างไหม
คุณครูครับแปลว่าไงครับ
ห้ามบักมีแปลว่าอันทะขนุน
ครับ เอาคุณครูมันมีอยู่สิครับ
อย่าเถียงครูครูเรียนมา เด็กชายดอกแก้ว
ครับ
สี่บวกสามได้เท่าไหร่
เป็นหยังล่ะบัด
เจ็ดครับ
อย่าเอานิ้วมือขึ้นมานับลูกศิษย์ครูโจต้องนับในใจ เอาไม้ฝากเด็กชายดอกมอสไว้ให้ถือให้ เอามือจกท้องส่ง ตั้งใจฟังห้าบวกห้าได้เท่าไหร่ ตอบ
มึงเด็กจังสิบเอ็ดครับ
สิบ มันจะได้สิบเอ็ดยังไง
ผมล้างมาแล้วครับสิบเอ็ดครับ
แน่ใจ
แน่ใจครับ
เดี๋ยวครูลองนับดูอีกที
มันหยังกูดูอยู่น่ะ
ไม่บักฮามึงไม่จัก
สิบเอ็ดจริงๆด้วย เก่งมากเด็กชายดอกแก้ว เอาละต่อไปเป็นวิชาภาษาอังกฤษครูจะถามแล้วนักเรียนต้องตอบเด็กชายดอกแก้ว
มอดกู
วันอาทิตย์ภาษาอังกฤษ
เป็นหยังกูอยู่เนี่ย
อ่านว่าไง
กูหิวข้าวกูสั่นบักฮามึง
ที่จังกินอยู่หัน
กูไม่อิ่ม
เด็กชายดอกแก้วตั้งใจฟังวันอาทิตย์วันอาทิตย์ภาษาอังกฤษอ่านว่าไง
สั่น บอก บอกกูเนี่ยกูยังสั่น
เด็กชายดอกแก้ว
ไว้
สั่นดี
อย่ามาถามเพื่อนตอบมาวันอาทิตย์ภาษาอังกฤษแปลว่าไง
สั่นดี
ถูกต้อง
อ้าว
ลูกศิษย์ผมลูกศิษย์ผมเอาไปสิบคะแนน
เอาคู่ มันหิวเขาซื้อมันก็ได้สิบคะแนนครับ มันหิวเขาซื้อมันก็ได้สิบคะแนน
มันนิ้วเขา
หิวเสาสั้นเนี่ย
เอามันตอบซันเดย์มันถูกต้องเนาะ
หิวข้าว
ขนาดมันสั้นมันยังได้สิบพันกูลงไปสั่งสิว่าได้เป็นร้อยติ
นี่มาไก่กูด้วยบอก
อย่ามาซักใกล้ครูนะเอาล่ะนักเรียน
ครับ
วิชาที่ครูสอนนักเรียนให้จดให้จำนะ
ครับ
อ่ะทีนี้ครูจะพาปิดภาคเรียน ปิดเทอมวันนี้แล้วมาเจอกันใหม่อีกหนึ่งปีข้างหน้า
ป๊าดปิดเถอะปนิมอดกูจะไม่ได้อุ้มลูกมานั่นดีวะ
ตักแล้ว
อย่าว่าอุ้มลูกมาเถอะ พ่อมันซ้ำนี้ลูกมันจะซ้ำไหน
ใหญ่ไก่มันล่ะครับ
ตั้งใจนักเรียนเราเป็นนักเรียนเราต้องใฝ่ศึกษาเรียนก่อนแล้วค่อยลิมีรักอย่ารักก่อนเรียนให้เรียนก่อนค่อยมีรักเข้าใจไหม
เข้าใจครับ
อ่าเอาละนักเรียนวันนี้อ่าเราก็จะปิดเพิกการเรียนแล้วครูจะพาไปอ่าเที่ยวพักผ่อนสมองหย่อนใจเธออยากไปเที่ยวไหน
เที่ยวใส่ดีคง
พัทยา
ฮะ
เที่ยวพัทยา
ไปพัทยา
ไปพัทยา
เที่ยว
ไปเฮ็ดหยัง
เที่ยวทะเล
โอ้ยไปไกลกับไปไกลพูดพูดดอกครับพี่น้องขอบพระคุณหลายๆครับรอยยิ้มเสียงหัวเราะกำลังใจให้ทีมงานตลกหน้าตาดีของหนูบ้านพิเศษศิลป์ครับพี่น้องคำบอกคำจากกิริยาบสุภาพลูกหลานโอ้ยมืออยู่พี่
คู่ คู่ครับ
เดี๋ยวจะเฝ้าฟังขอบคุณพี่น้องกัน ข้ามีกริยาพสุภาพคำบอกพสุภาพกับประธานอภัยเด้อพี่น้องเด้ออย่าถือซาผู้ขาโจซักใจดีพอมูอันนี้ดอกแก้วใจดีดอกมอดใจดีลูกไส้ทั้งสองครับลูกไส้กัวกับลูกไส้หลานะครับฝากพี่ฝากน้องพอกันอีกทีนึงในช่วงลำเลืองต่อก่อนช่วงนี้ขอบพระคุณหลายๆครับผมไม่หยังเงี้ยงหนังมันนี่
กัน
แม่นไฟอหย่างนั้นเรียน
ไฟอูรูดเนี่ย
ครับ
ปึกอีกแล้วเป็นนักเรียนอันนี้เขาเรียกว่าไฟล้อกระเทย
มันมีอยู่ติคุณครู
ไฟหรอก
เอามีสิไม่มีขี่รถตามเลยครับอีกหนึ่งศิลปินผู้มา